ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาพบกันอีกครั้งกับสุทธิชัยชาแนลนะครับ วันนี้จะพาไปเยี่ยมบ้าน ชาวเบลเยียมนะครับ ที่มาอยู่ที่อุทัยธานีนะครับ เป็นหลานเขยของผมเองนะครับ <coughs> มาอยู่ บ้านนอก อำเภออะไรเนาะนี่
เพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อำเภอ เสริง เอามาตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ถือกล้องให้ไหมครับ
ปอก ถือกล้องนะถือนิ่ง ให้เห็น พังขานโอ้ย เดี๋ยวไปไกลที่ มา โอน
ญี่ปุ่น
วิ่ง
มาหาคุณตาหน่อยคุณตาคิดถึ
มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเร็ว
ง
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ครั้งหนึ่ง
ไหนถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวเอาโทรศัพท์แม่ถ่าย
ที่ได้ อยู่กับลูกเขย
นี่มาเดี๋ยวรอป้าแตงก่อน
เบลเยียม พักก่อนที่พัก